เดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วให้มีประโยชน์เลยอะมาก็มากินแต่เหล้าแต่เบียร์มาแล้วให้มีประโยชน์หน่อย
Yeah. Came at seventeen. Damn.
ปุริพัฒน์มาจากไหนไม่รู้
แล้วถามว่าเรื่องรถคันนี้เราไม่รู้มีข้อมูลไม่รู้เรื่องเลย
ฮะ
จะไปพูดยังไง
เข้ามาเลยมาเข้ามาเลย โอ้โหไม่ต้อง
นะ
มาแล้วให้มีประโยชน์หน่อยเอาอะไรมาวันนี้อะไรเนี่ย
ไม่รู้เหรอมันเป็นรถรุ่นนี้มันเป็นรถสะสมคลาสสิกถ้าไม่รู้จักนี้
เออ
พาไปดูไหม
รีวิวคันนี้ก่อน
อ๋อคันนี้ก่อนได้ไหม
เออ
โอเควันนี้เดี๋ยวเรามาดูโตโยต้า
เดี๋ยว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 
ตอนตอนตอน
สัมภาษณ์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 ก่อน
ออทิสอยู่ไหน
อันติสอยู่ไหนคัมลี่
อะไรอ๋อ Camry โอเคใช่ป่ะ แคมรี่เหรอ
คัมลี่อันติสอยู่ไหนเดี๋ยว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 ขายรถมากี่คันแล้ว
ไม่ใช่ออติสไม่ใช่ออติสดูโอนะ เยอะแต่ไม่เคยขาย Camry
<laughs> แน่ใจ
ไม่ไอ้พวกนี้ไม่เคยขายเคยขายแต่ไม่ตอนแรกมองนึกว่าดูโอ
อ๋อ ฮะ
นึกว่าดูโอมองไฟหน้าไปปุ๊บเหมือนดูโอเลย
เป็นไงมนมนคุ้งเว้าเป็นไงมาไม่ค่อยจะมีประโยชน์หรอกมาก็มานั่งกินเบียร์มานั่งโก้ง
นะ เบียร์ที่ไหนเก๊กฮวยแท้
ของอบายมุข
ๆฮะ
เปิดคลิปให้หน่อยเนี่ย
อ่ะเปิดคลิปยังไงต้องต้องมีวิธีไหม
ไม่ต้องมีวิธีหรอก
เอาง่ายๆเลยนะ
เอาง่ายๆคันนี้ปีศูนย์แปด
อืม
อ่ะลองเปิดคลิปดิสไตล์ภูริพัฒน์เอาเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลยเริ่มเลย
สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาชมรถ Toyota Camry ปีศูนย์แปด อาร์
แอติโม
สองจุดศูนย์ จี ตัวนี้ตัว
ฮะ
G ใช่ไหม
ตัว G แอติโมแอติโม
ตัวตัว G Ultimo นะครับคันนี้ Airbag แปดใบใช่ป่ะ
แอร์แบ็คคู่หน้า
อ๋อคู่หน้าคันนี้นะ Airbag คู่หน้านะครับกระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power R คันเร่งไฟฟ้า คันเร่งไฟฟ้ายัง
โอ้โหพี่รถรุ่นใหม่มันคันเร่งไฟฟ้าอยู่แล้ว
ไฟฟ้านะ
เออ
โอเคเป็นระบบไฮบริด
ไม่ใช่ไฮบริด
ไม่ใช่ เอาทางนี้ทางนี้ก่อนเลยดีกว่าไปต่อทางนู้น
เปิดคลิปสไตล์ภูริพัฒน์สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมี Camry อ่าไม่ใช่ไฮบริดนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่อง สองพัน จี นะครับตัว Ultimo นะครับวันนี้รุ่นนี้นะครับผมก็ได้เก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
บอดี้ตัวถังดีนะครับไม่มีผุสีสันสวยงาม แสดงว่าชอบใช่ไหม
สไตล์ภูริพัฒน์
ชอบ แสดงว่าชอบใช่ไหม เออคนโทรมาก็เขาก็ชอบว่าเราสไตล์นี้ใช่ป่ะ
เออ
จริงๆไม่รู้ว่าทำไมถึงพูดแบบนั้น
ทำไม
เราก็ยืนพูดไอ้ที่เขียนไว้ก็อ่านอยู่หลังกล้องไงแต่บางทีมองไม่เห็นไงมันก็ต้องช้าตาม
เอาเข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่อง โอ้ยอ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนึ่งหกแปด Channel นะครับ วันนี้ผมมี Toyota Camry นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ไฮบริดนะครับ เป็นตัว Extremo นะครับ สองจุดศูนย์ จี นะครับ เป็นสีขาวมุก เครื่อง สองจุดศูนย์ เครื่อง สองพัน นะฮะ ดูจากด้านหน้านะครับ โคมไฟหน้าใหม่เก็บชิ้นงานให้เรียบร้อยแล้วคือด้านหน้านะครับ นี่ที่ผมบอกว่าต้องไปเก็บกันชนหน้า มีรอยสะเก็ดหินบ้าง เป็นเรื่องปกติของรถมือสองอยู่แล้วครับ อ่ะ เป็นไงพี่เอก สวยปะ
สีอะไรนะ
สีขาวมุก มีมุกไง
ตรงไหน
นี่ไง
ที่มันเป็นประกายอย่างงี้ใช่ไหม
นายเหลืองๆไง
อ๋อไม่ใช่ข้าวไข่
ไม่ใช่ที่ใคร
<laughs>
เอาเป็นสีขาวมุกครับ ตัวนี้แอตติโมก็จะเป็นภายในดำจุดเด่นของมันนะ จุดเด่นของมันเป็นภายในสีดำ รถหน้าเดิมท้ายเดิม
เบาะ
รอบตัวเดิม ตัวถังเดิม สีขาวเดิมแท้จากโรงงาน รถไม่เคยกลับสีด้วยพี่เอก
กล้าเปิดไอ้เม็ดองเม็ดอาร์ให้ลูกค้าดูไหม
โอ้ยเปิดอยู่แล้ว
ไหน เดิมจริงเปล่า
สรุปสรุปมาเผาหรือว่ามาเอารถมาทำหรือมาเผา
อืมเอารถมาทำว่างจัด เฮ้ยแต่ว่าเอ้ยเดี๋ยว
ฮะฮะ
เบียร์พี่วางไว้ตรงไหนเห็นไหมวะ
โอ้ยังจะจะห่วงเบียร์อีก
เบียร์อีกแล้ว
เดี๋ยวให้เป็นประโยชน์ก่อนพี่อ่ะอ่ะ
อ่าโอเคอ่ะมามาต่อ มาตากล้องเชิญด้านใน
อ่ะตัวนี้เป็นไงพี่ รีวิวเลย
ไม่
ฮะไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ออฟไม่รู้ไม่รู้ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ option มันอะ
เอาตัวนี้เป็นภายในสีดำครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้มีโหมด cruise control ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้แล้วก็มี multifunction ที่พวงมาลัย ตัวนี้นะ ฝั่งนี้ก็คืออปรับสามารถปรับแอร์ อุณหภูมิที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านด้านฝั่งซ้ายนะก็จะมี multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ ติดตั้งจอมาให้ด้วยนะครับหนึ่งอ่าสิบเอ็ด นิ้วอ่ะ
อ่าใช่
จอ Android ครับ สามารถดู YouTube ฟังเพลงได้ที่นี่เลย สามารถต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับ นี่เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วย แล้วก็จะมี
เฮ้ย โต้ง
อะไรนะครับ
แล้วคันนี้คลัตช์มันหายไปไหนวะ มีแต่เบรกกับคันเร่ง
นี่คัดคัดอยู่ข้างบนเล็กๆไงคัดอยู่ข้างบนนั่นเล็กๆเล็กๆนั่นดิ
ฮะ คัดอยู่ข้างบนไง
คลัตช์ไหน
นี่ไงคัดพี่ก้มดูเดี๋ยว
ไหน
พี่ก้มดูปะกล้องไปถ่ายกล้องไปถ่าย
นั่น นี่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 
อะไรอะตัวไหน
นี่ไงคัดคัดคัด
โอเคเดี๋ยวนะ ยังไงวะ
ไป
นี่เหรอ
เออนั่นแหละ
เออ
เหยียบไปแล้วมันจะหักไหมอะ
ไม่หัก
ตัวนี้ไม่มีเบรกมือครับเขาเรียกว่าเบรกตีน
อืม
ตรงนี้มันไม่มีก้านยกไง Camry อ่ะมันจะเป็นเบรกเบรกมือนั่นแหละแต่ว่ามันใช้เท้าเหยียบ
เวลาเบรกมือนะ
เข้าใจป่ะ เออใช่รุ่นนี้อ่ะ
โอ
เอาต่อต้ัวนี้นะครับ option ก็จะมีกระจกปรับข้างไฟฟ้า พับข้างไฟฟ้าปรับทัศนวิสัยนะครับที่เป็นไฟฟ้านะครับตัวนี้สามารถใช้ได้หมดนะครับแล้วก็ กระจกเนี่ย จะเป็น auto นะฮะ
ออโต้
auto ทั้งสี่ตัวเลยนะ
ใช่
สามารถกดขึ้นกดลงเนี่ยทั้งสี่ตัวเลย ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบครับรถคันนี้ แล้วก็ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นด้วยอ่ะเรามาดูด้านหน้าก่อน ออปชั่นคร่าวๆก่อน
มา
คร่าวๆคร่าวๆ
มาดูด้านหน้าสิ เดี๋ยว มีอะไรบ้าง
ฮะ <laughs> สรุปมาทำงานหรือมาป่วนวะ
อะไร
<laughs>
<laughs> วีวี
เมาวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนเมาวะเนี่ย
ที ไอ ฮะ
กี่กี่ขวดแล้ววะเนี่ย
กระป๋องอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอเลยเนี่ย ฮะ
<laughs> โอ้ตาย
เอาไปซ่อนเปล่าเบน
<laughs> อ่ะตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ สิบหก วาล์วเป็น วี วี ที ไอ วี วี ที ไอ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าระบบเปิดปิดวาล์วนะครับ ชื่อของ Toyota เนี่ยก็จะเป็น วี วี ที ไอ แต่ถ้าเป็น Honda ก็จะเป็น iVTEC นะครับเป็น VTEC นะฮะตัวนี้ก็ เครื่องดีมากช่วงล่างดีมากห้องเครื่องยังไม่ทันได้ล้างครับดูไปก่อนดูไปก่อนเครื่องแห้งครับเครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเพราะว่าล่าสุด ไปเกาะล้านมา ไปเกาะล้านมาล้างเสร็จ
เคยติดเคยติดแก๊สไหมต้อง
มา ไม่เคยครับ
ไม่เคยใช่ไหม
เฮ้ยคันนี้ไม่เคยติดแก๊สลืมบอกไม่เคยติดแก๊สนะจ๊ะ
ชัวร์เลยไหม
<laughs> ใช่ชัวร์
เดี๋ยวหาลองเลยก่อนมีหรือเปล่า
หื
ดูเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูรอยก่อนมีรอยติดแก๊สเปล่า
ก้มดูเลยพี่ยกเครื่องลงเลยป่ะ
ขอเบอร์สิบสี่กับเบอร์สิบเจ็ดก่อนนี้
<laughs>
มีแต่เบอร์ยี่สิบกับเบอร์สิบสอง
เดี๋ยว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  พี่อาบน้ำยังวันเนี้ย
วันนี้อาบตอนเช้า
เออ
เอามาตั้งแต่เชียงใหม่แล้ว
แล้วแต่งตัวอย่างเงี้ยนะ
เวลาอาบน้ำอ่ะเมียบอกให้ใส่ชุดเดิมประหยัดแฟบแฟบมันขึ้นราคาใช่ป่ะ
รีวิวกันเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อน ฝากระโปรงเดิมครับ เดี๋ยวมันยาวเดี๋ยวมันยาว ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบครับมอกแล้วก็บอกเบอร์น้ำยาแอร์ยังอยู่ครบครับเนี่ยดูกันชัดๆนะฮะเบ้าหัวโช้คนะครับรอยเม็ดอาร์คยังอยู่ครบครับห้องเครื่องไม่เคยล้างทำความสะอาดครับห้องเครื่องเป็นไง
โอเคครับ
มันก็ถามว่ามันเขอะไหมเขอะเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงครับคันหน้ามีลายบ้างบางๆแต่ว่ารถเดิมครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุครับรอยอาร์คก็ยังอยู่เห็นป่ะ เห็นไหมรอยอาร์คยังอยู่นะตรงนี้ไม่ต้องตกใจครับเพราะว่า ชอบเอาฝาแบตเตอรี่ไปวางกัน มันก็เลยเป็นน้ำกรดมันกัดสี คันหน้ามีลายบ้างเป็นบางๆแต่ว่ารถเดิมฝากระโปรงเดิมครับ
อันนี้กี่มือนะ
นี่เด้อ
รถสองมือขับสองมือ
สองมือ
<laughs> ทันทันเอามาดูด้านหลังกันมาดูด้านหลังกันก่อนครับ เป็นไง
เฮ้ยโอ้โหมันเปิดเองได้ด้วยเหรอ
นี่ ผมเปิดเมื่อกี้ไง
อ๋อ
ตัวนี้นะครับก็จะเป็น สองจุดศูนย์ Atimo นะครับเป็นสีขาวมุกนะครับนี่ตัวจุดเด่นของมันเลยเป็นปี สองพันแปด นะลืมบอกปีไปเป็นปี สองพันแปด Toyota Camry ครับรถไม่เคยติดแก๊สด้วยดูจากด้านหลัง ให้ดูกันแบบชัดๆนะเอาออกมาอ่ะพี่เอกจัดการดิรีวิวเลย เป็นไง
เปิดยังไง
ฮะ
ดึงยังไงอ่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
อ๋อ
นี่ไงเป็นไง
ไม่รู้ว่าปกติกดปุ่มปุ่มมันสไลด์ขึ้น
อือหือเป็นไงเครื่องไม้เครื่องมือ
อืม
อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดครับ
อันนี้เปิดไง
ฮะ
อันนี้เปิดยังไง
ยกขึ้นพี่ยกขึ้น
ยกขึ้นเงี้ยเหรอโอเคไม่ปกติกดปุ่มแล้วมันจะสไลด์
เออ นี่ไง พี่เริ่มฉลาดขึ้นมาแล้วเนี่ย
อันนี้คืออะไร
ฮะ
แม่แรง
ไม่อัดไม่อัดที่อยู่นั้นไม่
แม่แรงครับ
แม่แรงนะ
ถ้าลูกแรงก็ค่อยว่ากันอีกแบบหนึ่ง
อืม
หรือว่าพ่อแรงเนี่ยก็แม่แรงก็จะเอาไม่อยู่เหมือนกันนะถ้าพ่อแรง
อ๋อเนี่ยอยู่นี่ก็ยังครบเลย
ครบดิ รถคันนี้บอกแล้วว่ามันรถเดิม
มีที่ถอดล้อ
อ่ะดูข้างใน
นี่อะไร
ช่องยางอะไหล่ครับเม็ดองเม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมด เห็นป่ะ นี่เม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดครับยางอะไหล่ไม่เคยแตะพื้นเลยนะ ยางอะไหล่ตรงปีนะรถปีศูนย์แปดยางอะไหล่ก็ปีศูนย์แปดครับนี่ ดูตรงนี้ดูตรงนี้เออ อันนี้คือยางอะไหล่เดิม standard จากโรงงานเลย โอ้แล้วพี่รื้อยังไงเนี่ย
ปิดไม่ได้ไปแล้วทีนี้จบเลย
<laughs> เอาเดี๋ยวโอ้ย
กว้างขวางใหญ่โตนะครับด้านหลังเนี่ยสามารถ ให้ช่างภาพอะเข้าไปนอนได้เลย
นอนได้ <laughs>
ลองไหม
ไม่เอา
เอามีแผ่นรอง วางของให้ด้วยอันนี้ของเดิมจาก Toyota อันนี้ไม่แน่ใจนะรุ่นนี้มันมีแถมมาหรือเปล่าแถมจากโชว์รูมมาเปล่าหรือว่าเราซื้อใส่เพิ่มไม่แน่ใจ อ่ะแผ่นรองเรียบร้อยนะฮะ Camry ตรงรุ่นอ่ะรถบางเดิมครับมาดูมุมซ้ายของตัวรถครับรถตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมพับเดิมนะครับจากโรงงานมาดูด้านขวาครับอ่ะเร็วๆเลยนี่เห็นป่ะ
เห็น
เดิมหมดเดิมหมดเดิมหมด ดูจากร่องเส้น ตะเข็บเห็นป่ะ รถเดิมครับเสมอมาก เส้นสวยครับนี่วิธีการดูรถนะครับเส้นสวยมาก แล้วก็ปิดง่ายครับ ปิดฝาง่ายเห็นป่ะเส้นสวย รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอน มาดูฝั่งนี้ครับ เสา เอ เดี๋ยวแป๊บนึง สอดเข้าไปแล้วก็ค่อยๆดึงนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันขาดไม่เคยถอดเลยวะ แน่นโคตรแน่นเลย เพราะว่าดูจากองค์ประกอบแล้วรถมันไม่โดนไงก็เลยไม่ถอด โอ้โหแน่น เม็ดอาร์คยังอยู่ครบครับประตูเสาประตูจะเป็นอย่างนี้ทุกบานนะครับผมขออนุญาตไม่ดึงแล้วกันเพราะว่าดึงออกมาแล้วมันจะหลวมอะ แต่รถมันเดิมแหละ รับประกัน แสงก็จะหมดแล้วอ่ะเร็วๆหน่อยอ่ะตรงนี้ครับเพจ ยังอยู่ครบครับ น็อตประตูไม่เคยถอดครับเป็นอย่างนี้ทั้งสี่บานนะครับผมการันตีจากช่อง YouTube นะครับถ้าเกิดว่ามาแล้วเนี่ยรายงานไม่ตรงเนี่ยผมคืนค่าตกใจให้อีกนะครับแน่นอน นี่เห็นป่ะประตู ประตูปิดนุ่มนวลแบบนี้ทุกบานนะ ฮะ
ตุบตับฟังเนี่ยอันนี้ตับด้านหน้าจะเป็นตุบลองฟังไม่ได้ลองปิดดู
ฮะ เออ
ถ้าของแท้ต้องงี้
อืม
โอเคนะเดิมเดิม
โอเคป่ะ โอเคอะโอเคก็โอเค ดูอ่ะฝากระโปรง ดูเวลาปิดฝากระโปรงนะ อันนี้เป็นโช้คครับโช้คใช้ได้นะโช้คเปลี่ยนมาใหม่นะครับเพราะว่าโช้คเนี่ยฝากระโปรงเนี่ยมันจะมีปัญหานิดนึง แต่ว่าลูกค้าเดิมเปลี่ยนเรียบร้อยเป็นไง เส้นสายเดิมหมด เส้นฝากระโปรงเดิมหมดครับฝากระโปรงแท้จากโรงงานครับ ไฟหน้ามีการซีดเหลืองผมเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะฮะไฟหน้าก็ค่อนข้างจะสวยงามแล้วใสคลิกคลิกเลยนะฮะ ออปชั่นภายในตัวนี้แอร์แบ็กคู่หน้านะครับไม่ใช่แอร์แบ็กรอบคันนะ แอร์แบ็กคู่หน้าเท่านั้นครับ นี่ภายในสวยใสครับสีดำ ไลฟ์สไตล์สปอร์ตนะครับก็จะประมาณนี้ รถสวยนะดูด้านหลังนะฮะ สามารถนอนทำอะไรได้ก็สะดวกสบายนะครับเนี่ย
ไหนลอง
ครับ
นอนให้ดูหน่อย
นอนให้ดูหน่อยดิตากล้องตากล้องไปนอน
นอน
เอาเอาเป็นไง
นอนได้จริงเปล่า
ได้ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
คอมยังไง
ได้ครับ
ได้ไหม
ได้ครับได้
เอาโอเคตามนี้รถก็สวยใสเดิมไม่ลืมถ่ายไม้ให้ดู เดี๋ยว ถ่ายไม้ให้ดูครับ ตัวนี้ดีไซน์ไม้สวยครับเอาไม่ไม่ใช่ ไม้รถไม้รถ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดยังไงวะ ลืมเนี่ย แป๊บนึงนะ
นั่นไงเซ็น
อ่ะ ไม้หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันกิโลครับรถไม่เคยติดแก๊สนะครับตัวนี้ Air Auto Air Auto แยกสองฝั่งครับอ่ะดูกัน นี่เห็นปะถ้าฝั่งนี้หนาว ก็แยกได้หรือว่าเราจะปรับดิฟให้มันพร้อมกันเลยก็ได้เนี่ยป่ะ นี่มันจะหมุนพร้อมกันเห็นปะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะแยกฝั่งก็ได้ฝั่งนี้ถ้าหนาว ก็เบาได้ฝั่งโน้นถ้าหนาวก็เบาได้อ่ะแยกฝั่งแอร์คล้ายๆว่าเป็นตู้เดียวกันนี่แหละแต่ว่าสองระบบมันแยก
อืม
ฝั่งนี้จะพิเศษหน่อยคือสามารถแยกลำโพงซ้ายขวาได้
โอ้มันก็แยกได้หมดแล้วพี่ทุกรุ่นแหละ
ใช่ไหม
มันมันอยู่ที่เครื่องเล่น
ไม่อันนี้อันนี้เสียงไอตัวแยกเสียงลำโพงใช่ไหม
ฮะ ฮะ
ตัวนี้ตัวแยกเสียงลำโพง ซ้ายขวา
บ้าอันนี้
พี่เอก
ตัวแยกล้อเลี้ยว
พี่เอกครับ
หืม
ผมว่าปิดช่อง YouTube อะ ไม่เดี๋ยวคนดูเขาจะเฮ้ย ภูริพัฒน์มาขายรถได้ไงวะ ไอ้นี่ก็ยังไม่รู้เลยอะไรเงี้ยโอ้โหเดี๋ยวให้ดูนะ นี่มันใช้ได้ทั้งสองด้านนะ
อืม
ใช้ได้ทั้งสองด้านเลนก็จะเป็นเลนมุมกว้าง เลนมุมกว้างยังไงอ่ะมาดูตรงนี้ก่อน มันเป็นเลนเลนสองชิ้นครับ เห็นป่ะมันมีเส้นป่ะ อ่า อันนี้คือมุมใน อันนี้คือมุมนอกนะฮะ เออ ก็จะประมาณนี้ มุมกว้างอ่ะ เหมือนกับว่าปรับทัศนวิสัยให้มันกว้างขึ้นอ่ะ ภายในเลนส์กล้องอ่ะ ประมาณนั้นแหละอ่ะ
เดี๋ยว
ฮะอะไรอีก
ยังไม่ยังไม่ได้บอกตรงนี้เลยไอ้ที่ว่าเปิดอันนี้สามารถเปิดช่อง
ตรงไหน
ไอ้ดูโทรทัศน์ได้ทางทางข้างเบาะ
คงอย่างนั้นนะมั้งพี่ ผมว่าโตโยต้าเขาออกแบบมาประมาณนี้แหละ เชิญครับ เชิญครับ
แต่พอยัง
เป็นเกียรติมาก เป็นเกียรติมากนะครับ
พอยัง
ที่มาเป็นแขกรับเชิญในช่องวันนี้
พอพอยังยืนยืนมุมนี้ได้พอเนาะ
โดยบังเอิญ ฮะ พอแล้วพี่
โอเค
รถโดยรวมเดิมครับ ภาษีผมต่อให้แล้วปี หกหก นะครับ ปีหน้าเลยเต็มปีนะครับ ต้นปีเลย เป็นอ่าภาษี ยี่สิบสอง มกราคม หกหก อ่ะถ่ายให้ดูก่อน อ่ะปิดคลิปเลยนะครับ รถสวยเดิมผมการันตีนะครับ จากช่อง YouTube หนึ่งหกแปด Channel วันนี้ต้องขอบคุณพี่เอกด้วยนะครับ มารั่วมาซั่วมามั่วอยู่แถวๆนี้ต้องขอบคุณพี่ด้วย
สวัสดีครับผม
เอายังไงก็กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง หนึ่งหกแปด Channel ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีรถสวยๆ แบบนี้มาให้ทุกคนได้รับชมกันอีกแน่นอนนะครับ
กระป๋องเบียร์หาย
เดี๋ยวซื้อให้ใหม่ก็ได้พี่ รู้สึกว่าตอนนี้จะติดเหล้าติดเบียร์ไปตรวจบ้างวะเนี่ย
ไม่ได้ติดนะ
เมียโทรตามแล้วรับโทรศัพท์ก่อนก็ได้พี่อ่ะผมปิดกล้องก่อนสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ